อีกหนึ่งเรื่องราวที่ หลายๆคนบอกว่าพี่เล็กซี่หนูไปจังหวัดมาจังหวัดหนึ่งนะฮะจังหวัดอุทัยธานี และสิ่งที่หนูเห็นเนี่ยมันประหลาดใจมากคือไปงานงานนี้เนี่ยคนเยอะมากไม่รู้คนมาจากไหนการจัดงานแบบยิ่งใหญ่อลังการมากพอมาถึงบางอ้อค่ะก็มารู้ทันทีว่าอ๋อ คู่เฟื่อนคู่นี้เขามาปรากฏตัวในงานที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะนี่คือคู่ของน้องนุ๊กกับน้องปายนั่นเองนะคะเป็นการปรากฏตัวขึ้นเวทีสุดยิ่งใหญ่อลังการเลยกับงานที่อุทัยนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็นประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เมืองอุทัยธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืองานประจำปีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นงานประจำปีการแห่นะซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีการแห่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของแต่ละจังหวัดซึ่งอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็แห่เจ้าพ่อเจ้าแม่นะฮะเอ่อเป็นงานประจำปีเป็นงานประเพณีค่ะซึ่งงานประเพณีในแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานด้วยนอกจากพิธีแห่แล้วเนี่ยนะคะยังมีการออกร้านให้ธุรกิจในชุมชนเนี่ยมาออกร้านเศรษฐกิจมันก็ได้ขับเคลื่อนกันในจังหวัดขับเคลื่อนกันในชุมชนนั่นเองและการดึงดูดคนนั่นคือการจัดคอนเสิร์ตหรือจัดงานอีเวนต์ต่างๆนะคะซึ่งงานที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะคะแต่ที่แน่ๆค่ะที่สำคัญและพีคสุดๆนะคะนั่นก็คืองานสุดยิ่งใหญ่อลังการในครั้งนี้กับคอนเสิร์ตนุ๊กปายและคุณแบงค์ปริติด้วยนะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าบริเวณศาลเจ้าโดยเฉพาะศาลเจ้าพ่อนะคะหลักเมืองเนี่ยนะคะก็จะมีวงเวียนห้าแยกวิทยุค่ะแล้วก็แสงสีเสียงมีการจัดเต็มอย่างมากนะคะบรรยากาศภาพคุณผู้ชมได้เห็นภาพบางส่วนแล้วนะคะซึ่งภาพเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นภาพสุดประทับใจอย่างมากเลยนะคะและสิ่งที่สำคัญเห็นไหมคุณผู้ชมดูจำนวนคนนี่คือความสนุกบางส่วนเท่านั้นนะคุณผู้ชมซึ่งงานประจำปีหรืองานแต่ละจังหวัดเนี่ยคนก็จะยิ่งใหญ่เยอะแบบนี้เช่นกันแต่ว่าที่อุทัยเนี่ยมันพีคและพิเศษไปมากกว่านั้นเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมเล็กซี่ถึงบางอ้อ เพราะว่างานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่อุทัยธานีเนี่ยเขาเป็นงานประจำปีก็จริงแต่จะจัดทุกๆสามปีจัดครั้งหนึ่งมันเป็นการอัดอั้นของคนที่อยากจะมาเที่ยวงานไงคุณผู้ชมสามปีก็จะจัดงานกันครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะก็ทำให้งานนี้จึงมีคนเยอะมากกว่าเดิมและแฟนคลับของน้องนุ๊กแฟนคลับของน้องปายหรือแฟนคลับนุ๊กปายเนี่ยนะคุณผู้ชมเขาก็ตาม support ในทุกสถานที่ไปในทุกที่ที่มีนุ๊กและปายค่ะก็จัดโปรเจกต์สุดพิเศษกันไปเลยนะคะแฟนคลับเนี่ยเขามีการไปมอบมาลัยน้ำใจค่ะหน้าเวทีเนี่ยแหละคุณผู้ชมและเราจะเห็นเลยนะคะว่าโอ้โห มาลัยใหญ่หัวใจดวงใหญ่มาแล้วหัวใจเขียวหัวใจเหลืองมาแล้วนะคะนี่คือภาพความประทับใจค่ะและนับจำนวนเงินเนี่ยบวกลบคูณหารเนี่ยก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามหาศาลมากๆกว่าหกหลักกันเลยทีเดียวนะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยนะคะเล็กซี่ก็ไม่ค่อยอยากจะเมาส์สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามูลค่าน้ำใจมันยิ่งใหญ่กว่าจำนวนเงินที่เขาให้น้องนุ๊กกับน้องปายอีกนะคะมันเป็นความรักมันเป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่มากๆมันเป็นแรง support ค่ะมันเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆหางเรือค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จะทำให้เรือของเราเนี่ยแล่นไปถึงฝั่งนะคะบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนหางเรือที่คอยพัดเหมือนลมใต้ปีกที่คอยพัดให้ศิลปินของเราเนี่ยนะคะบินไปได้ไกลที่สุดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆเชื่อว่าต่อให้นะคะไม่ได้มีมาลัยต่อให้ไม่ได้มีแบงค์จำนวนเยอะขนาดนี้ค่ะน้องนุกน้องปายก็ภูมิใจกับบรรดาแฟนคลับนะคะที่มีเพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนั่นเองค่ะและเชื่อแน่ว่าแฟนคลับค่ะเป็นแฟนคลับคุณภาพด้วยนะคุณผู้ชมเพราะทุกครั้งที่รายการใส่สีตีข่าวเนี่ยเรานำเสนอข่าวน้องนุกน้องปายเนี่ยนะคะแฟนคลับก็จะมาแสดงความคิดเห็นกดไลค์ในเชิงบวกรวมไปถึงหัวใจเขียวเหลืองเนี่ยนะคะเราจะรู้กันในทันทีว่าโอ้โหมาส่งกำลังใจนอกจากส่งกำลังใจให้กับนุกกับปายแล้วนะคะส่งกำลังใจให้กับพี่เล็กซี่ด้วยเช่นกันค่ะพอเห็นหัวใจเขียวเหลืองเนี่ยรู้แล้วว่ากำลังใจมาเต็มค่ะก็กราบขอบพระคุณนะคะแฟนคลับทุกๆบ้านแฟนคลับทุกๆด้อมนะคะนอกจากแฟนคลับน้องนุกน้องปายแล้วแฟนคลับบ้านอื่นๆนะคะด้อมอื่นๆเนี่ยสามารถส่งข้อความมาบอกเราได้นะอยากให้เล็กซี่นำเสนอศิลปินคนไหนนำเสนอแง่มุมใดนะคะหรือจะตีแผ่เรื่องอะไรสามารถส่งข้อความหรือสามารถส่งข้อมูลมาได้ในโซเชียลของเราทุกแพลตฟอร์ม mayahotnews ค่ะฝากด้วยนะคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเห็นก่อนกดถูกใจกดได้ทุกกดนะคะทำได้เลยเต็มที่ค่ะ